มีโอกาสได้ฟัง บทความหนึ่งครับ แล้วก็เป็นบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของความสุข ว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันคืออะไร ในอดีตเนี่ยเคยมีเศรษฐีชาวไนจีเรียนะครับ มีเงินนับพันล้านเลย แต่ปรากฏว่าเขาก็ไม่มีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาก็คิดว่าเงินอาจจะไม่ใช่คำตอบของความสุขในชีวิต ก็เลยตัดสินใจสร้างทรัพย์สินโดยตัวเองเนี่ยมีปั๊มน้ำมันในไนจีเรียถึง 95% แต่พอมีทั้งทรัพย์สินมีทั้งเงินเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่มีความสุขในชีวิตนะครับ ก็เอาเงินที่มีไปลงทุน หลายๆอย่าง สุดท้ายก็ยังไม่มีความสุขอีก จนกระทั่งวันหนึ่งนะครับ ก็มีเพื่อนของเขาเนี่ยเดินเข้ามาแล้วก็ขอให้เขาช่วยบริจาค รถเข็นสำหรับเด็กพิการสัก 200 คัน ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ 200 คันเนี่ยมันสบายมากเลยสำหรับเขา ก็ตัดสินใจบริจาคไปให้ครับ หลังจากที่บริจาคแล้วเนี่ย เพื่อนของเขาเองก็เดินมาหาแล้วก็บอกว่าบริจาคอย่างเดียวไม่พอนะ จะต้องไปมอบให้กับมือด้วย เขาก็บอกต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อนบอกว่าใช่ ต้องไป พอไปปุ๊บปรากฏว่าเด็กๆพิการเหล่านั้นเนี่ยก็เข้ามาหาเขาครับ จับแข้งจับขา ซึ่งเขารู้สึกว่าเขาไม่คุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้เลย ก็พยายามกระเถิบ หรือก็พยายามเดินหนี จนกระทั่ง เด็กก็ยังตามมาจับ นะครับ เขาก็เลยถามว่าเนี่ยมีอะไรจะให้ลุงช่วยอีกหรือเปล่า เด็กบอกว่าไม่ต้องการให้ช่วยอะไร พวกหนูเนี่ยเพียงแค่ต้องการที่จะจำใบหน้าของคุณลุงได้ เผื่อวันหนึ่งเจอเนี่ยหนูจะได้สวัสดี หรือแม้กระทั่งวันหนึ่งที่พวกหนูขึ้นไปอยู่บนสวรรค์แล้วเนี่ย และเจอคุณลุง พวกหนูก็จะได้ทักทายสวัสดีคุณลุงครับ หลังจากที่เศรษฐีไนจีเรียคนนี้ได้ยินประโยค ดังกล่าวจากเด็กพิการเหล่านั้น เขารู้สึกว่าหัวใจเขาพองโต แล้วก็รู้สึกมีความสุข อย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนนะครับ เมื่อเทียบกับการที่มีเงินเป็นพันล้าน มีปั๊มน้ำมันมากกว่า 95% ในไนจีเรีย มีทรัพย์สินต่างๆมากมาย แต่ปรากฏว่าสิ่งเหล่านี้กลับให้ความสุขกับเขาน้อยมาก ก็เลยสังเกตว่าไอ้การแสวงหาเนี่ยมันมีความสุขน้อยกว่าการที่เราให้ผู้อื่น ดังนั้นเนี่ยการให้มันคือความสุขที่แท้จริงครับ ยิ่งให้มันยิ่งได้ครับ Go Giver มือของผู้ให้อยู่สูงกว่ามือของผู้รับเสมอ ผู้รับว่ามีความสุขแล้ว แต่ผู้ให้มีความสุขกว่า ดังนั้นการให้คือความสุขที่แท้จริงครับ